ได้ ต่อไปเรามาชิมชิมไหมกูให้
เหมือนมันเหมือนล่าเถียวปลอมอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอารสชาติหมาไม่แดกอ่ะ
เอาชิมแบบแผ่นนะคะ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
หอมสดชื่น
โอ้ยเฮียกินแบบ
ก่อนอนาคตจะชิมอันนี้คนแรกนะเว้ยใครจะเปิดเอาเลย
เขาเขาเปิดก่อนคนแรก
เห็นคือมือกูชุ่มไปหมดแล้วอะ
คือเพราะมันเป็นแผ่นบางๆ มันก็เลยจืด
ซื้อน้ำไหม
ยังไงก็อร่อยกว่าอีเฮียนี่อยู่ดี
มึงเท่าไหร่ เท่าไหร่ มึงให้เท่าไหร่
กูให้ กูให้ กูให้แปดกูชอบ
ให้แปดให้แปดให้แปด
ห้า
โอ้โห ไอ้เหี้ยรถอะไรเนี่ย สาหร่ายปะเนี่ย
นี่นะสีเขียว
วิน่ากูเหมือนตูดลิงเลยอะ
ก็เหมือนอยู่นะ
โอ้ยเขียว
ก็มันไม่น่ากินเพราะมันเป็นสีเขียว
ฉี่ให้กูหน่อย
ถ้าเขาทำเป็นซองสีแดงอะดูน่ากินขึ้นมาหน่อย
อืม
ไปมึงอยากชิมนี้ไหม
ไม่เป็นไร
ชิมแล้วเหรอ
ให้คะแนนใหม่
อานาเอาการดกินนี้กันยัง
เผื่อว่าแต่ละซองมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยอร่อยมาก
เออ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
ไอ้มึงเอายังเนี่ย
แก๊บแก๊บมึงลองชิมนี้ป้ากูว่ากูชอบมากเลย
มึงเอาหรือยังเอาแล้ว
ได้ได้ได้
อยาอยาอยาโอเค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 
อร่อยสุดเลยกูเคยชิมมาแล้วตัวเนี้ยอืมเอออันเนี้ยอร่อยสุดแล้ว อร่อยนะกูว่า
อันนี้แย่กว่าไก่อีกปะ
ใช่โคตรแย่
โอ้โหกลิ่น
ลองชิมก่อน
เหมือนอาหารหมาเลยอ่ะ
เหมือนให้แกมาแดกเข้าไปให้หมดอานากินให้หมดเสียดาย
เออวาซาบิอะ
ไอธรรมดา ธรรมดา
อร่อยไหมคะ อร่อยมาก แดกพร้อมกัน
กูมีอีกชิ้นอยู่
เอาเลย
อร่อยปะ
มองกล้อง
เงี้ยว